สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะมื้อนี้ยายลินก็มานั่งตากแดดพี่น้องจ้าเป็น <laughs> เป็นในมื้อเดียวที่ช่วงเช้าอากาศบ่ดีตกบ่ายมากอะอากาศดีแจ้งจ้างป้างมื้อนี้ยายลินก็เลยมานั่งอ่าตากแดดพี่น้องคะเพราะให้เจ้าของมีแฮงเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้พ้อแดดพี่น้องฝนประเทศอังกฤษฝนตกซุมื้อซุมื้อค่ะมื้อนี้เลิกงานมาแล้วโอกาสดีก็เลยมานั่งเว้า เรื่องต่างๆให้พี่ให้น้องฟังซึ่งมีพี่ๆเพื่อนๆทั้งบ้านหลายๆท่านเพิ่นสงสัยมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศได้เงินเดือนหลายปานใดไปอยู่โดนปานนั้นคือสิมีเงินเก็บหลายละเนาะเพิ่นว่ายายลินก็เลยสิมาเว้าความซื่อให้ฟังพี่น้องค่ะค่ะเรื่องเงินเงินทองทองซึ่งอ่าก็มีบางคนเพิ่นว่าเนาะเรื่องเงินเรื่องทองคือเป็นหยังคือเอามาเว้าให้คนฟังเออก็บ่ได้มีผู้ใดอยากอันเอามาเว้าสู่ฟังดอกค่ะพี่น้องแต่เผอิญว่ามีผู้สงสัยเพิ่นถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะว่าการทำงานอยู่ในต่างประเทศใช้ชีวิตในต่างประเทศเดือนหนึ่งได้หลายบ่เออได้เก็บได้เมียนอันหอบมาบ้านเฮาหลายปานใดในเมื่อมีผู้อยากรู้ยายลินก็สิเอาข้อมูลเจ้าของนี่ล่ะออกมาเว้าสู่ฟังพี่น้องจ๋าได้หน่อยได้หลายเฮาก็มาฟังไปยาวๆนำกันเนาะค่ะเนาะส่วนคลิปนี้ผู้ใดฟังจบแล้วฝากเม่นฝากไลค์ฝากแชร์ไปให้พี่ให้น้องให้ให้ผู้ที่เพิ่นอยากรู้ชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนว่าเดือนหนึ่งมีเงินเหลือหลายปานใดแชร์ออกไปให้เพิ่นฟังนำเด้อพี่น้องเด้อความเป็นจริงก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เอกสารการเงินการจ่ายต่างๆพี่น้องจ๋าค่ะรายได้รายปีของยายลินหลายปานใดค่ะยายลินหาได้หน่อยพี่น้องยายลินได้ค่าแรงหน่อยแล้วก็เป็นรายได้ขั้นต่ำนะคะปีหนึ่งก็ตกเกือบล้านพี่น้องค่ะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแปดแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบบาทไทยเป็นเงินไทยนะคะยายลินสิเว้าเป็นเงินไทยให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อก็สิได้เข้าใจง่ายๆเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิเว้าเป็นเรทเงินไทยให้ฟังว่าอันใดแน่เนาะค่ะเนาะค่ะปีหนึ่งก็หาได้แปดแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบบาทนะคะเงินแปดแสนกว่านี่ค่ะในรายปีนะคะรายปีบาดนี้มารายเดือนรายเดือนยายลินได้อยู่ที่หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะพี่น้องหกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทอันนี้หักภาษีแล้วนะคะแต่ถ้าเงินเดือนของยายลินที่ยังบ่ทันได้หักภาษีต่างๆจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะเงินเดือนยายลินอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพ พันห้าร้อยแปดสิบ บาทไทยนะคะ อันนี้ยังบ่ทันได้หักภาษีนะคะ หักภาษีต่างๆของรัฐบาลที่เพิ่นสิหักโดยอัตโนมัติตามรายได้ของเฮาตามค่าแรงของเฮานะคะ ผู้ใดหาได้หลายเพิ่นก็หักหลายเด้พี่น้องค่ะ เอ่อ ยายลินจ่ายอีหยังแหน่ ยายลินติดหนี้จักรยานของบริษัท <laughs> ของหลวง จักรยานเพิ่นก็สิหักเอาเดือนละยี่สิบปอนด์พี่น้องค่ะ ยี่สิบปอนด์ก็เป็นเงิน เอ่อ เก้าร้อยสิบแปดบาทเนาะค่ะเนาะ ทุกเดือนจนกว่าสิเบิด อ่า ราคาที่ยายลินยืม ยืมบริษัทซื้อจักรยานนะคะ บริษัทจกเงินซื้อให้แล้วยายลินก็ผ่อนจ่ายกับบริษัทของรัฐบาลของที่ยายลินเฮ็ดงานนำนะคะ ค่ะ บัดนี้ เงิน pension pension อ่า private pension ที่ยายลินจ่ายทุกๆเดือนนี่ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย กว่าบาทนะคะ สี่พันห้าร้อย กว่าบาทที่ยายลินจ่าย อ่า private pension ตัวนี้บ่เกี่ยวกับ state pension บ่เกี่ยวกับ pension หลวงที่เพิ่นหักนะคะ ตัวนี้สิเป็นตัว pension ที่อายุครบ ห้าสิบห้า ปี สามารถเบิกได้ แต่ว่าเจ้าสิบ่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ยายลินเคยเว้าคลิปให้ฟังแล้วนะคะ ค่ะ เอิ่ม บาทนี้ มารายจ่ายอื่นๆอีกนะคะ ซึ่ง เอ็น ไอ หักไปก็ สามพัน กว่าบาท เงินเหล่านี้ถูกหักไปโดยอัตโนมัติทุกเดือนทุกเดือนเด้พี่น้องค่ะ ยายลินเหลือ เหลือเงิน เอ่อ อยู่แค่ บ่ถึงหมื่นบาทนะคะ อ่ะ บ่ถึง อ่ะ เหลือ บ่แม่น บ่แม่น บ่ถึงหมื่นบาท บ่ถึงสองหมื่นบาท ยายลินเว้าผิด พี่น้องค่ะ บัดนี้เอ้า เงินเหลือหักค่าภาษีและต่างๆแล้ว เหลือเงิน หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ ค่ะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีใหม่มาจน จนเท่าเดียวนี้นะคะ ปีนี้ค่าแรงขยับขึ้น แต่ว่าค่าภาษีต่างๆก็ขยับขึ้นนำ และค่าใช้จ่ายต่างๆก็ขยับขึ้นนำนะคะ ค่ะ บาทนี้ ค่าภาษีที่ถูกหักไปจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทนะคะ คร่าวๆ ประมาณนี้นะคะ ทุกเดือนค่ะ พี่น้อง ทุกเดือนนะคะ ที่เพิ่นหักไปค่ะ รวม pension อ่า ของเฮาพร้อมเรียบร้อยแล้ว ตามที่ยายลินกล่าวให้ฟังข้างต้นนะคะ ค่ะ บาทนี้เอาเงินเดือนหก เหลือ หักภาษีเรียบร้อยแล้ว เหลือ หกหมื่นสี่พัน กว่าบาท ยายลินมาจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะ ค่าเช่าบ้านเนี่ยล่ะที่มันหนักพี่น้อง ค่าเช่าบ้าน สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ยังบ่ทันได้รวมค่าน้ำค่าไฟ ค่าไฟที่ยายลินจ่ายอยู่ตอนนี้ อ่า หลวงก็มีซอยแน่ ซอยแทบจะทุกคนนะคะ อ่า สำหรับผู้มีรายได้น้อย หรือว่าช่วงที่วิกฤตเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็มีการลดค่าใช้จ่ายค่าไฟลงในจุดนี้หน่อยนึงนะคะ ยายลินจ่ายอยู่ที่ สาม พันหกร้อยยี่สิบหก บาทนะคะค่าไฟส่วนค่าน้ำนั่นจะอยู่ที่เดือนละ เก้าร้อยสิบแปด บาทนะคะค่าน้ำยังบ่ทันได้รวมค่าอินเทอร์เน็ตค่าต่างๆใส่สิส่งให้แม่อีกเดือนละ สี่พัน กว่าบาทพี่น้องคะส่งให้แม่ทุกเดือนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทหรือบางบางครั้งยายลินก็ต้องจับจ่ายให้กับลูกหลานทั้งบ้านที่เดือดร้อนอีหลีนะคะยายลินก็บิดเนื้อบิดหนังเจ้าของพี่น้องคะพี่น้องก็อีสงสัยว่าไล่มาทั้งหมดนี่เมียฝรั่งเหลือเงินจักบาทเหลือเงินเป็นเงินไทยบ่ถึง สองหมื่น บาทนะคะค่ะบ่ถึง สองหมื่น บาทถ้ามาไล่อินเทอร์เน็ตไล่ค่าโทรศัพท์ค่านู่นค่านี่ออกแล้วยายลินแทบจะบ่เหลือถ้ายายลินบ่เหลือพี่น้องก็สิสงสัยว่าเอ่อยายลินเอาเงินไสซื้อกินเนาะค่ะเนาะค่ะเงินรายได้ของยายลินทั้งหมดที่ยายลินมาบอกให้ฟังนี่ยายลินก็เอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟรวมหมดซุอย่างแล้วรวมให้แม่นำเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเกือบ ห้าพัน นะคะค่ะยายลินบ่เหลือดอกพี่น้องค่ะนี่คือเงินที่เป็นเงินรายได้ที่เห็นเต็มๆนะคะบาทนี่มาคิดค่าใช้จ่ายออกอันนี้ยังบ่ทันได้รวมค่ากับข้าวหรือค่าค่ายาต่างๆที่เฮาต้องจ่ายนะคะนี่คือค่าครองชีพในรายได้ที่เฮาได้ในแต่ละเดือนผู้อื่นอาจสิหาได้เดือนละเป็นแสนแต่ว่ายายลินได้บ่ถึงดอกพี่น้องได้ยายลินได้เดือนละอ่า เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าบาทเอ่อพอมาหักภาษีออกแล้วก็เหลือ หกหมื่น กว่าบาทมาหักค่าน้ำค่าไฟออกแล้วบ่เหลือหยังพี่น้องค่ะนี่คือค่าครองชีพที่สูงในต่างแดนแล้วก็เป็นชีวิตจริงที่ยายลินจ่ายทุกเดือนนะคะค่ากับข้าวยายลินก็ได้จากลูกลูกก็ซอยถ้าตีเป็นเงินไทยน้องพิมพ์ซอยแม่เท่าใดตีเป็นเงินไทยก็เงิน สองหมื่น กว่าบาทนะคะเดือนละห้าร้อยปอนด์ที่ลูกซอยยายลินแม่กับลูกอะกะกะกินก็อยากกินหยังก็ได้กินอยู่บ่เรื่องกับข้าวกับน้ำถึงว่าสิแพงก็ก็พอซื้อกินอยู่พี่น้องเฮ็ดกินได้หลายคาบเรื่องกับข้าวกับน้ำถึงแม้ว่ามันสิสูงขึ้นก็พอสู้ไหวอยู่แต่ว่าส่วนอื่นที่มันมันบ่สามารถปฏิเสธได้บ่สามารถที่ใช้คำว่าประหยัดได้ก็ค่าเช่าบ้านพี่น้องส่วนค่าไฟนี่ก็ถ้าใช้แบบประหยัดบ่เปิดบ่เปิดฮีตเครื่องทำความอุ่นบ่อยๆก็สิประหยัดได้หลายอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ายายลินเป็นคนขี้หนาวคันยายลินหนาวแล้วเหมือนคนเลือดน้อยอะพี่น้องยายลินสิซักพี่น้องคะสิซักขนาดกอดกระปุกน้ำร้อนอยู่นี่ยายลินก็สะบั้นค่ะยายลินอยากให้บ้านอุ่นเสียค่าไฟแพงก็อย่ามันว่าแต่เจ้าของอุ่นว่าแต่ลูกอุ่นเสียได้เสียไปเออก็ซื้อความสุขให้เจ้าของพี่น้องคะก็เปิดค่าไฟก็เลยแพงพี่น้องคันผู้ใดประหยัดได้มันก็ดีค่ะ ส่วนค่าอันต่างต่างๆในแต่ละเดือนค่ะที่บ่คิดว่าสิได้จ่ายก็ได้จ่ายก็ถูๆไถๆพี่น้องค่ะก็เงินอันทาง Universal เพิ่นช่วยมาแหน่ยายลินก็พอถูๆไถๆไปได้ในแต่ละเดือนถามว่าขาดบ่ก็บ่ถึงกับขาด จุดปุดพี่น้องคะถามว่ามีเก็บบ่บ่บ่มี อย่าเว้าเรื่องเก็บ นี่คือวิถีชีวิตสาวโสดสาวที่ใช้ชีวิตเพียงลำพัง ลูกกับหัวตะมาได้ซอยแม่เมื่อปีกายกับปีนี้นะคะ นี่คือการใช้ชีวิตโสดชชีวิตที่บ่มี สามีชีวิตที่บ่มี boyfriend ที่เฮาสิต้องมาแจ้แชร์ค่าใช้จ่ายซอยกันนะคะยายลินรับเต็มๆคนเดียว แต่ถ้าผู้ใดที่มีแฟน มี boyfriend ที่เพิ่นใช้ชีวิตอยู่นำกันเพิ่นก็มาหารค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านต่างๆซอยกัน เพื่อพยุงชีวิตอของ เจ้าของให้ขับเคลื่อนไปให้รอดได้ในแต่ละมื้อนะคะ มันก็เป็นการดีสำหรับคนสองคนที่ซอยเหลือจุนเจือกันนะคะ แต่ในกรณีที่ยายลินอยู่โตคนเดียวนี่จ่ายคนเดียวหาคนเดียวจ่ายคนเดียวบ่มีเก็บดอกพี่น้องอย่าไปเว้าเรื่องเก็บคันผู้ใดที่มาส่งคอมเมนต์ดีๆยายลินก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่บอกว่าเก็บเงินหลายๆได้เมือบ้านเฮานะยายลินว่ามีโอกาสได้เก็บดอกพี่น้องขนาดค่าเครื่องบินสิกลับบ้านยายลินก็บ่มีนะคะ แต่ว่ามีพอได้กินแล้วก็มีพอได้ส่งให้แม่ดูแลแม่ซอยน้องชายซึ่งน้องชายยายลินเราก็อ่า คนละครึ่งคือกันเอื้อยเอื้อยเอื้อยเบิ่งแม่เท่าใดเขาก็ดูแลแม่คือกันล่ะค่ะยายลินก็ต้อง support น้องในจุดนี้คือกันสิน้อยสิหลายก็ต้องช่วยเหลือกันไป นี่คือรายได้ของคนเฮ็ดงานจังยายลินนะคะยายลินบ่ได้หมายถึงผู้อื่นยายลินหมายถึงตัวยายลินเองในต่างประเทศนะคะ ส่วนผู้อื่นอาจสิหาได้หลายกว่านี้แล้วเขาก็อาจสิมีเงินเก็บหลาย เพราะว่าอยู่กับสามีอยู่กับ boyfriend ก็ช่วยกันหารช่วยกันออกก็สิมีส่วนต่างที่พอได้เหลือเก็บเหลือ เหลือใส่ถุงใส่ไทยแน่ แต่สำหรับตัวยายลินเองนั่นบ่เหลือดอกพี่น้องคะแต่ว่าก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปในแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ เอ่อเฮาก็ต้องยอมรับสภาพที่ มันเกิดขึ้นแล้วกับค่าใช้จ่ายที่มันบ่สามารถที่สิอ่า control ได้เนาะค่ะเนาะซึ่งบ่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่ละที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่สิรู้ดีค่ะยายลินก็เลยเอามาเว้าให้พี่ให้น้องฟังถึงเงินเดือน <laughs> เงินเดือนนี่เหลือเก็บหลายบ่บ่เหลือดอกพี่น้อง <laughs> สิซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านก็บ่มีดอกพี่น้องค่ะ ผีบ่ขามาบ่เหยียบ <laughs> อันมีบุญก็สิได้เมือบ้านดอกเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกๆกำลังแรงกายแรงใจทุกเมนทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆติดตามแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาสอบถามผู้อยากรู้เนาะค่ะเนาะยายลินก็ได้บอกไปแล้วในส่วนที่ยายลินรู้ยายลินเห็นยายลินได้รับนะคะ ส่วนผู้ใดที่มีโอกาสได้เก็บได้กอบได้โกยก็เก็บเอาเมียนเอาเด้อค่ะ เมื่อชีวิตยังมีอยู่ร่างกายยังแข็งแรงหาได้ให้ฟ้าวเก็บฟ้าวเมียนเอาค่ะ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยมาแล้วกองเงินโอโยอยู่ตรงหน้าก็บ่มีปัญญาคว้าเอา คือยายลินนี่ สุขภาพบ่ดีแล้วยายลินบ่สามารถที่สิหาเงินได้มื้อละเป็นหมื่นๆได้คือตั้งแต่ก่อนแล้วพี่น้องคะต้องอ่าดูแลเจ้าของเนาะค่ะเนาะมีหน่อยกินตามหน่อย พึงพอใจในสภาพที่เจ้าของหาได้ไปเป็นเนาะค่ะเนาะมันสิได้ทุกข์หน่อยแน่ <laughs> ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย